หมายความว่าแนวคิดสตรีนิยมเนี่ย สุดท้ายแล้ว เบื้องลึกของมันแล้วก็คือไม่สามารถที่จะ ไปได้กับศาสนา Islam เป็นการเฉพาะรวมถึงศาสนาอื่นด้วย ทั้งนี้ก็เพราะว่าทั้งนี้ก็เพราะว่า สิ่งที่เป็นศัตรูตัวฉกาจ ของสตรีนิยม แนวความคิดสตรีนิยมก็คือ แหล่งที่มาเป็นตัวผลิตสิ่งที่จะเป็นศัตรูเลย กับแนวความคิดสตรีนิยมก็คือ หลักคำสอนที่มาจากศาสนาเขาบอกว่าศาสนาหลักๆของโลกเนี่ย ผลิตคำสอนขึ้นมาเพื่อเอื้อให้ผู้ชายเอาเปรียบผู้หญิง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยปลายทางของแนวคิดนี้ก็คือปฏิเสธศาสนาปฏิเสธไม่ได้ เนื่องด้วยเหตุนี้เนื่องด้วยเหตุนี้นะครับ จึงมีงานวิจัยออกมาว่า จึงมีงานวิจัยออกมาจากคนที่เคยเป็นสตรีนิยมมาก่อน และตัวตอนหลังตอบัตตัวกลับตัว เป็นมุสลิมเนี่ยแหละและไปหลงไหลกับแนวคิดสตรีนิยม อยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็ หาความจริงสุดท้ายอัลลอฮ์ให้ได้เตาบัตตัวกลับตัวมาสู่แนวทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เขียนบทความเอาไว้ นะครับได้เขียนบทความเอาไว้พี่น้องท่านใดนี่ที่อ่านภาษาอังกฤษได้เนี่ยนะก็เข้าไป พิมพ์ใน Google เนี่ยนะมันจะมีชื่อบทความหนึ่ง The Grave Implications of Feminism of Feminist Islam นี่คือชื่อบทความ The Grave Implication of Feminist Islam สิ่งที่เป็นตัวบ่งบอก ได้อย่าง grave เลยคืออันตรายอย่างมาก ส่งสัญญาณอันตราย ถึง คนที่อ้างว่าจะเอา Islam Islam ก็มีแนวคิดสตรีนิยมอยู่หมายความว่า Islam เนี่ยก็ไปกันได้แก่แนวคิดสตรีนิยม เนี่ยบทความเนี่ย เป็นบทความของคนที่เคยเป็นสตรีนิยมมาก่อนเคยติดเชื้อแนวความคิดนี้มาก่อนแล้วก็ มาเขียนบทความเป็นอย่างดีเลยนะอ้างอิงอย่างดีเลยเพื่อโต้ตอบแนวคิดสตรีนิยมเพื่อจะพิสูจน์ว่าสุดท้ายแล้วแนวคิดนี้มันไปไม่ได้กับ Islam และมันไปไม่ได้ถึงขั้นว่าสุดท้ายแล้วมันทำให้ปฏิเสธศาสนาเลย ตกมุรตัดสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมเลย The Grave Implications of Feminism Feminist Islam Feminist Islam นี่คือชื่อบทความ นะครับ คนที่เขียนบทความเนี่ย เขาเขาต้องการจะพิสูจน์ว่าคนที่ไปติดเชื้อสตรีนิยมแล้วเนี่ยนะหมายความว่า พยายามที่จะเรียกร้องสิทธิสตรีทุกอย่างผู้ชายได้อะไรผู้ชายมีสิทธิ์อะไรผู้หญิงจะต้องมีสิทธิ์นั้นด้วยทุกกระเบียดนิ้วทุกรายละเอียดสุดท้ายแล้วจะเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันไปไม่ได้กับ Islam แน่นอนอยู่แล้วเพราะ Islam จะคำนึงถึงสภาพของคนว่าเป็นใครและคนคนนั้นที่เป็นใครเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ตามสภาพของคนคนนั้นโดยไม่คำนึงว่าจะเป็น โดยไม่คำโดยไม่เอาเป็นการแบ่งเพศมาเป็นตัวแบ่งเช่นแม่กับลูก แม่กับลูกชาย แม่กับลูกชาย แน่นอนแม่ก็มีสิทธิ์ของความเป็นแม่อะไรบ้างลูกก็จะต้องให้สิทธิ์กับผู้เป็นแม่มีอะไรบ้าง คุณครูที่เป็นผู้หญิงที่สอนนักเรียนอยู่ในชั้นเรียนนะครับกับนักเรียนที่เป็นนักเรียนผู้หญิงด้วยกันนี่แหละ แต่เป็นนักเรียนสภาพคือเป็นนักเรียนอีกคนหนึ่งคือสภาพเป็นครูแน่นอนสิทธิ์นี่มันย่อมต่างกันอยู่แล้วระหว่างครูกับนักเรียนมันขึ้นอยู่กับสภาพของคนคนนั้นโดยไม่เกี่ยวกับเพศ โดยที่ไม่เกี่ยวกับเพศหลายคำสอน Islam ไม่ได้เกี่ยวกับเพศแต่เกี่ยวกับสภาพของคนคนนั้นว่าเขาอยู่ในสถานะหรือในสภาพไหน อยู่ในสถานะหรืออยู่ในสภาพไหนยกตัวอย่างเช่นเรื่องความรักที่ลูกจะต้องมีให้ ลูก จะต้องมีความรักให้กับแม่ มากกว่าพ่อเหมือนกับหะดีษต้นหนึ่งที่ ชายคนหนึ่งมาถามท่านนบี ว่าใครที่ฉัน ควรที่จะต้องทำดีให้ความรัก มากที่สุด ท่านนบีบอกแม่ของเจ้าแม่ของเจ้าแม่ของเจ้าอยู่สามรอบหลังจากนั้นพ่อของเจ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้กับแม่เรื่องนี้เห็นไหมผู้หญิง ได้เยอะกว่าผู้ชายในเรื่องความรักที่ลูกจะต้องมีต่อ ตัวเอง Islam คำนึงถึงสถานะ ของคนคนหนึ่งในบริบทหนึ่งในสถานการณ์หนึ่งในกรณีหนึ่งหนึ่ง มากกว่าจะไปคำนึงเป็นถึงเรื่องเพศ เป็นเรื่องหลักแล้วไม่สนสถานะสถานการณ์บริบทเลยไม่ใช่และสุดท้ายอาจารย์มีนน่าจะอธิบายได้ดีสุดท้ายแนวคิดสตรีนิยมมันก็ไปไม่รอด คนคนนี้เขาเขียนบทความที่ผมบอกไป The Grave Implications of Feminist Islam เนี่ย เขาบอกว่า สุดท้ายแล้วปลายทางของคนที่ยึด ในแนวทางสตรีนิยมก็คือทิ้งศาสนาเขาบอกมันมีงานวิจัย งานสำรวจ ไปสำรวจคนที่มีแนวคิดสตรีนิยม ปรากฏผลปรากฏว่าสิบคนเนี่ยนะสตรีนิยมสิบคนที่ไปสำรวจเนี่ยจะมีแค่คนเดียวเท่านั้น ที่บอกว่าตัวเองยังนับถือศาสนา เก้าคนเนี่ยไม่นับถืออะไรแล้วไม่นึกไม่นับถือศาสนาเลยเลย จากจากสิบคนเนี่ยนะ แค่คนเดียว ที่บอกว่าตัวเองยังนับถือศาสนาอะไรสักศาสนาหนึ่งอยู่ อีกเก้าคนเนี่ยไม่นับถือศาสนาเลยแล้วนี่ปลายทางของสตรีนิยมแนวคิดสตรีนิยมคือทิ้งศาสนา เพราะศาสนาคือศัตรูของแนวทางนี้แล้วมันจะไปอยู่กับศาสนาได้อย่างไรพี่น้องจำไว้เลยนะ